คุณปู่คะ คุณปู่คะ
ว่าไงจ๊ะหลาน
คุณปู่ช่วยหนูดูหน่อยสิคะ ว่าหนูจะใส่ชุดไหนไปงานเลี้ยงคืนนี้ดีอะคะ เนี่ยหนูเลือกไม่ถูกเลยอะค่ะ
ผู้หมวด midori มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาเลือกชุดนะครับ มันเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูก็เห็นเหมือนกันค่ะสารวัตร เหตุด่วนเหตุร้ายอะไรกันคะ หนูดูกล้องทั้งวันไม่เห็นมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเลยนะคะ
คุณดูให้ดีสิตรงเนี้ยเห็นหรือเปล่ามันมีความผิดปกติอยู่บนฟากฟ้าน่ะ
ความผิดปกติ อยู่บนฟากฟ้าเหรอ ไหนอะคะสารวัตร ไม่เห็นมีอะไรเลย พี่คะ ดูตรงด้านนั้นสิคะ ไหนอะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ไหนอะนั่นไงคะอยู่ตรงนั้น ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เราต้องช่วยเขานะคะพี่ฮ่าฮ่าฮ่าสวยแล้วค่ะ เฮ้ย ตกลงไปแล้ว คุณคะ คุณคะไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้ย นั่นมัน ตุ๊กตาสังหารตัวจริงของแท้แน่นอน มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย สวยแล้วค่ะทุกคน เราต้องรีบไปบอกตำรวจคนอื่นๆนะคะ แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย น้ำพุตรงนั้น ทำไมมีตุ๊กตาสังหารยืนอยู่ตรงนั้นล่ะคะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย แล้วนี่ตัวพี่ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ ฟังฉันให้ดีนะ เธอต้องรีบไปบอกเพื่อนของเธอ ให้รีบเข้าไปแอบอยู่ในห้อง เธอไม่อย่างนั้น พวกเธอจะตายกันทั้งหมด ว.1เรียกว.2รีบเข้ามาใน ห้องคุมขังเร็วๆเข้า ด่วนเลยนะ เฮ้ย แล้วตัวพี่เมื่อกี้นี้หายไปไหนแล้วคะเนี่ย เข้ามาแอบในห้องสอบสวนก่อนดีกว่า ว.1เรียกว.2เข้ามาอยู่ในห้องสอบสวน เร็วเร็วเร็ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นน่ะดิ พวกเรากำลังทำงานกันอยู่นะเนี่ย ทุกคนมากันครบแล้วหรือยังอะคะ น่าจะยังไม่ครบนะคะพี่ มีตำรวจอีก2 นาย ออกไปตรวจดูข้างนอกอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนายมายืนทำอะไรตรงนี้
คุณตำรวจครับ อย่าขยับ
อะไรของพวกนายเนี่ย
นั่นไงครับคุณตำรวจ ไม่เห็นหรอครับ มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะนั่นมันตุ๊กตาเหรอ
เอ้ยมันก็เป็นแค่รูปปั้นเท่านั้นแหละอย่าไปกลัวเลยเพื่อน
แต่ว่าฉันคิดว่ามันขยับได้นะเพื่อนโอ้โอ้พระเจ้าช่วยโอ้มันขยับได้เพื่อน
เอ้ยเพื่อนมาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยเพื่อนมาทางนี้ แย่แล้วค่ะทุกคน ตำรวจสองนายนั้นกำลังจะโดนตุ๊กตาสังหารแล้ว ช่วยด้วย หนูดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะพี่ พบว่าพวกเขาสิ้นชีพแล้วค่ะ ทุกคนมาทางนี้มาทางนี้ เราต้องมาแอบตรงนี้ก่อนนะคะ นี่มันก็มืดแล้วเราไม่สมควรที่จะออกไปไหนทั้งนั้น ทุกคนดูตรงนี้สิ มีชุดสวยๆด้วยแหละ เฮ้ย อย่าไปใส่ชุดนั้น พี่ครับดูกล้องวงจรปิดนี้สิ นั่นมัน เฮ้ย พวกมันกำลังต่อสู้กันครับพี่ แล้วใครจะชนะล่ะเนี่ย โอ้โห ตุ๊กตาสังหารกินมันเข้าไปแล้ว พี่ครับ ตรงนั้นมี เปรตอีกตัว เฮ้ย นั่นมันเป็นเปรตอะไรครับเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเปรตมิกกี้เมาส์ บ้าบอที่สุด มันจะมีสัตว์พวกนี้อยู่ใน Brookhaven ได้ยังไง พวกเราเป็นตำรวจ พวกเราต้องปกป้องที่นี่นะคะพี่ พี่ว่าตอนนี้ทุกคนรีบหนีไปจากตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ดูท่าทางจะอันตรายนะ รีบขึ้นรถมาเร็ว โอ้โห รถมันเล็กขนาดนี้จะขนพวกเราหมดเหรอคะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เร็วเข้า
ชาลี่ไปไหนกัน กลับมานี่เดี๋ยวนี้ จัดการพวกมนุษย์ที่อยู่ในแมปนี้ให้หมดเลยนะ
ทำไงดีคะพี่ ไม่ต้องกลัวนะ พี่ติดต่อผู้คุมแล้ว ผู้คุมบอกว่าจะช่วยเรา
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง พวกเราจะอยู่ฝ่ายมนุษย์ ทั้งหมดกำลังหัน
ครับ
ทั้งหมดจัดการเก็บตุ๊กตาสังหารณบัดนี้
ครับโอ้เย่แล้วครับ
โอ้โหทุกคนดูเหมือนว่าผู้คุมนะคะกำลังพยายามกำจัดตุ๊กตาสังหารที่อยู่ในแมปนี้ให้หมด แต่ดูจากสภาพแล้ว โอ้ว่าไม่น่ารอดนะหลาน หลานต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ แต่ฉันเชื่อว่าผู้คุมสามารถจัดการกับตุ๊กตาสังหารได้นะ เพราะเราควรจะอยู่ตรงนี้ พี่ก็ว่างั้นล่ะ ดูดิ เห็นป่ะ โอ้แย่แล้วครับ แย่แล้ว โอ้ผมต้องการตัวช่วยครับ ผมต้องการตัวช่วย ใครก็ได้มาช่วยผมทีทำไมอย่างนั้น มนุษย์ได้สูญพันธุ์แน่ครับ รีบมาช่วยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
คุณคือ
ฉันคือแฝดของ midori เบอร์1และฉันคือแฝดของ midori เบอร์2
และฉันคือแฝดเบอร์3เดี๋ยวฉันสู้เอง ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ เพราะเรายังมีแฝดเบอร์ 4 5 6 7 8 9 10 อีก จัดการมันเลย <laughs> เพราะเราคือแฝด midori ยังไงพวกเราก็ชนะ พี่คะนั่นมันอะไร นี่เด้ ดูเหมือนว่า โคลนนิ่งของพี่จะไม่ได้ผลแล้วอะทุกคน พี่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว รอแป๊บนะ ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง มันต้องมีของวิเศษซ่อนอยู่บ้างดิ เจ้าที่คะมาแล้วจ้า เฮ้ย คุณคือตำรวจคนเมื่อกี้นี่คะ ใช่ แต่ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าที่ของบ้านนี้ รับนี่ไปซะ นี่คือผงวิเศษ เมื่อโปรยผงนี้แล้ว จะทำให้ร่างกายของเราขยายใหญ่ขึ้น และจากนั้นจะมีพลังอำนาจเหนือมนุษย์ เอาผงนี้ไปใช้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ คุณเจ้าที่ ไม่เป็นไรจ้ะ คนกันเอง รีบเอาขึ้นหอไปเลยนะจ๊ะ พี่จะเอาผงวิเศษนี้ขึ้นฮอ แล้วก็จัดการโปรยให้ตัวพี่มันใหญ่ขึ้น และนี่ก็คือร่างโคลนบิ๊กเบิ้มดูดิ จะสู้ได้เปล่า จัดการมันเลย เพื่อเป็นการรักษาแมปนี้เอาไว้ เราจะต้องเอาชนะตุ๊กตาสังหาร แล้วก็ เปรตมิกกี้เมาส์ให้ได้โอ้โห เดี๋ยว ตัวพี่หายไปแล้วทุกคน
อยู่นี่
โอ้ยอะไรกันคะเนี่ย
ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะสู้เพื่อทุกคน นี่แน่ตุ๊กตาสังหารไม่ควรอยู่ในแมปนี้ โอ้ยแมปพังหมดแล้วเนี่ย ก็เข้ามาสิคะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ใครก็ได้พาปู่ไปส่งโรงพยาบาลที